อ่ะอ่ะอย่าทิ้งนะ
สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ น้ำผงซักฟอกที่เราใช้ซักผ้าแบบนี้ครับ เมื่อเหลือแล้วเราอย่าไปทิ้งนะครับ เรานำไปบำรุงต้นพืชให้งามได้ และกำจัดมดแมลงที่ต้นพืชได้ดีมาก และในการใช้บำรุงต้นพืชนะครับ เราจะผสมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับ ประมาณหนึ่งฝา ในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินจำนวนมาก บำรุงต้นพืชให้งาม ใบเขียวขั้วเหนียว เจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวเลยครับ สองตัวนี้คือสูตรพลังสอง ใช้บำรุงต้นพืชให้งามได้ ส่วนมากผงซักฟอกหรือว่าน้ำผงซักฟอกที่เหลือแบบนี้นะครับ เราจะนำไปทิ้งหมด แต่ใครจะรู้บ้างครับว่าผงซักฟอกหรือว่าน้ำผงซักฟอกแบบนี้ครับ ใช้บำรุงต้นพืชให้งามได้ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะนำน้ำผงซักฟอกมากำจัดมดให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าน้ำผงซักฟอกกำจัดมดให้ตายได้ ถ้าใต้ต้นพืชเรานะครับ มีมดอาศัยอยู่นะครับ มดจะตายในทันทีเมื่อโดนน้ำผงซักฟอกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มดจะตายในทันที แทนที่เราจะนำน้ำผงซักฟอกที่เหลือไปทิ้ง แต่เรานำมาลดราดที่ต้นพืชเลยครับ กำจัดมดแมลงก็ได้ ใช้บำรุงต้นพืชดีมาก ทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตดีได้แบบนี้เลยครับ ติดดอกออกผลไว และเรายังใช้ส่วนผสมของเครื่องดื่มชูกำลัง ยิ่งทำให้ต้นพืชใบเขียวขั้วเหนียว ติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ ต้นพริกดกๆแบบนี้เราก็ใช้ได้ครับ และยังใช้บำรุงต้นพืชได้ทุกชนิดด้วยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ยิ่งพืชที่เริ่มติดดอกแบบนี้นะครับ ลองใช้ดูได้ ดอกจะไม่ร่วงหล่นด้วยครับ พืชงามๆแบบนี้ยิ่งดีเลยครับลดลาดเป็นประจำนะครับทุกๆเจ็ดวันยิ่งดีใหญ่เลยครับจะทำให้ต้นพืชงามยิ่งขึ้นครับ มาดูพืชผักที่ผมปลูกไว้ครับว่างามขนาดไหนครับตอนนี้ต้นขนุนกำลังเริ่มโตแล้วครับและงามมากเริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับและตอนนี้นะครับต้นมะละกอที่ปลูกไว้กำลังติดดอกและเริ่มจะออกผลแล้วครับส่วนต้นพริกนะครับมาดูด้านล่างเห็นไหมครับพริกงามขนาดไหน ติดผลจำนวนมาก และเรามาดูต้นกะเพรากันเลยครับต้นกะเพรางามๆเลยครับเป็นต้นกะเพราขาวนะครับแบบนี้ นี่ครับกำลังแตกยอดอ่อนใหม่ๆเลยครับงามมาก มาดูพริกครับ ต้นพริกนะครับงามและติดดอกออกผลจำนวนมากเช่นกันครับ แล้วตอนนี้นะครับ มาดูต้นมะละกอต้นเล็กๆแบบนี้ครับกำลังเริ่มติดผลแล้วครับ และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับจากการที่ใช้น้ำผงซักฟอกนะครับสิ่งที่เราเหลือใช้ในครัวเรือนนะครับนำมาบำรุงต้นพืชผสมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับสองตัวนี้คือสูตรพลังสองครับใช้บำรุงต้นพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างพืชผักที่เราปลูกไว้ครับถ้าอยากให้งามของเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับอย่างน้ำผงซักฟอกเรานำมาผสมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับใช้ลดลาดต้นพืชนะครับ ตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดและใช้ทุกเจ็ดวันนะครับต้นพืชจะงามมากแบบนี้เลยครับ